เอาไหมโอ้ แค่สองด่านเลย เอาไหมก็นะ ปลาสู้จริงแท้ผู้ดู จะขายตึงเยาวสอนมวย อุดไปก็ด่าว่าดี ไอ้
ไปเรื่อยๆมาเรียงเรียงครับ
หวยกิน อืม
โอ้ ว่าสิไปแย่สองบ่ให้แย่เนาะ
แค่นั้น
ขึ้นฮอต
ไปกินฮอดบ่ได้เลยเป็น
อุ้มหัวหาดไปก่อน หืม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  ขึ้นฮอตได้นี่
ขึ้นขึ้นตัว
ขึ้นฮอตอาลาดโยธินเด้อหัน
โอ
ขึ้นหั่นขาหั่น้ โอ้ยขึ้นกินด้วยเลยแบบนี้
ขาดแล้วบัด
หนีตัวนี้กินตัวพุ่น โอ้มีการให้เลือกสรรอีก
ไปกินมาเดียวปิดนี้
กินตัว กิน
หาขานี่ก็กินบาทเดียว
เอาเอาให้ขึ้นฮอตเอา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 
ว่าฮอดสิงคโปร์เขาต้องเออเขาต้อง
อืมให้ขึ้นฮอต อืม
ต้องให้กินหมากสองนี้ไม่ให้กินหมากเดียว
นี่ก็ชนะแล้วนี่ก็ได้
เออ โอ้จริงจริงจริง
เพราะว่าตัวนี้มาเนี่ยมันก็สิมาคุ้มอยู่เลยนี่
เออเนี่ย บาสูครับเจ้าของแผงใหญ่ของลอตเตอรี่แห่ง ตำบลหนองแวง เดี๋ยวนี้แข็งสายแข็ง
ค่อยฝึกฝนไป
เอามานี้มันก็นะ บ่ให้คนมาไก่แถวนี้มันก็นะ
ค่อยฝึกค่อยฝนไป
เป็นนั้นเขาบ่ได้อื้อ
กินเด้อหัน
ไหวคืน เต้นรถบัน กินมานี่คือกันเฮา หึ คือให้กิน ให้หยัง ไปกิน
อืม เปิดกินเลย
วาย บ่อยู่แล้วมากเลย
จะเปิดกินแล้วเหรอ ไป
แค่นั้น
ขึ้นฮอตเตรียมขึ้นฮอต
บ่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 ให้กินไว้ปานนั้น โอ้เพจสามกระดาษหมดเลย นี่เก่ง เก่งเก่งเก่ง
เปิดทางก่อนนะมึงคือสิกัดหยังกระดอกกระเดี่ยแท้บานนี่
เฮ้ย มาแล้วบาทนี้ สกัดกินลุงบ้านหน้ากินมันก็นะ เป็นยังไงอยู่ดิ
อ้าวบ่ได้ขึ้นซ้ำฮอตบานนี่เอ้า
กิน อืม จางว่า
ขึ้นฮอต เออออกมาให้ขึ้นฮอตขึ้นแฮตเลยเนาะ
เอาเข้าฮอดโล
หึ
เข้าฮอดตัวไป
เอาฮอตแหละ
เอ้ย บ่อยู่เลย
โอ้ตกตาบดถือเลย
เฮ้ย กิน ที่ยังไง
โอ้ สามสี่เอา
เฮ็ดจังไดเนาะพ่อใหญ่
มีโอกาส
พ่อใหญ่เฮ็ดจังไดเนาะ
เดี๋ยวมาดักอยู่นี่เด้
สัตว์ สัตว์ไปพุ่นบ่ได้อีก มาหนีมาหนีเอาใกล้ๆ
โอ้สิกินเบิดทั้งสองคุณน่ะ โคตรไปบ่โคตรไปบ่
เฮ้ย
อืม มุนนุยปุ้ยบานนี่
เออ
โอ้มีอย่างนอกบานเนาะคือมุนนุยปุ้ยเลยบานนี่
ไปใส่เด้อป๋าก็ตกเป็นแรงลงไปหั่น
มุนนุยปุ้ยเลยบานนี่กินได้ดิ
ไปล่ะ
โย ของแซ่บ
สร้างว่า
อย่าหนีมาได้กินฟรีเลย
ห่วย ว่าไง อูดห่วย
โอ้ไป เว้าไปเจ้าก็เว้าไป นี่ยังหอดนี่หรอก
คิดจังได๋ สร้างปิ่นเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ เอา ว้าวต้องกินเขาก่อนเลย ง่ายมันนี่ เพิ่นกิน
เชิญเลยครับ
มันยังอย่างละสองใบเนาะ ศูนย์สาม
ครับ
ฝากซื้อเบียร์ โอ้เป็นยังเหลือใบเดียวนี่ เอาซะ
ใบเดียวร้อยเดียวครับ
เออใบเดียวเอออ่ะ
ครับโชคดีเด้อมันหมานเด้อ
จะทำยังไงดีเนาะ
โอ้ยออกมานี่แหม่
อย่าอย่าเฝ้า
บัดอยู่หยังได้นี่
ยังเดิมพันอยู่อ่ะ
โอ้ยมันก็มีแหละเนาะแซมเจอแซมบ่สิไป
ไอ
ต้าทีเถอะ
เดี๋ยวจะ
ให้กินปั๊บ
พี่ใด
โอ
โอ้ลืมพอ
้ บอกพอดีไปแห้งเสีย
เสียตัวใด
เออ
ปึ๊บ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 
โอ้ยกระดานกระไดเนาะ มันสมส่วนเนี่ยก็บอกได้เลย
กินมากเด้เนี่ย
สี่สามได้นี่ เพราะสลายเพิ่นกินเด้ตัวหนึ่งมึง
อ่า
แกอาศัยขึ้นฮอตเด้
ใส่ฮอตซองตัว ต้องแค่ฮอตซองตัว โอ้ตีจริงง่ายอยู่เลยหันเนาะ
ปั๊บ
แล้วคุมฮอต
เพิ่นกินปั๊บ กินมากเด้นี่ ลองมันกันน่ะ
นี่กินหมักได้ว่าซั่น กินตัวใดก็ได้เบิดเด้นี่นี่
เออก็เอามาก
กินนี่ก็บ่มีปัญหานี่
เอามากอยู่เลย
กินนี่ก็ได้บ่มีปัญหานี่ ก็คุ้มอยู่คือเก่าหั่นแต่ว่าอยากสันแบบนี้นี่
เออสั่นแบบนี้ ให้กินซองเลยเหรอ
เอ
เขาฮอตอีกรอบสอง
อ ว่าแม่นว่าได้เรียนโดนแบบตื้อขนาดนี้
มาตื่น
ก็สู้ปลาโซ่บ่ได้เว้ย
เอาเมียเราบ่มาเว้ยเดี๋ยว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 
มาไม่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 